มาดูในส่วนของการสร้างความตระหนักเรื่องของ PM 2.5 กันก่อนค่ะ ดูว่าสถานการณ์ PM 2.5 ในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งข้อมูลค่ะเป็นข้อมูลรายงานสรุปค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของวันนี้นั่นก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ณ เวลา 7 นาฬิกาค่ะ ซึ่งข้อมูลของเราได้จากศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ รายงานติดตามการตรวจสอบคุณภาพอากาศนะคะ ประจำวันนี้นั่นเองค่ะ และถ้าจะพูดถึงสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ภาพรวมทั้งหมดแต่ละภูมิภาคคุณผู้ชมเห็นหน้าจอทีวีนะคะ ว่าในส่วนภูมิภาคไหนที่มีจุดเป็นสีอะไรนะคะ และจะบอกคุณผู้ชมว่าภาคเหนือค่ะอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 1 พื้นที่นะคะ เพราะว่ามีฝุ่น PM 2.5 8.5 ถึง 49.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ขยับไปทางตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ เพราะว่ามีฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 19.6 ถึง 63.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ส่วนทางด้านภาคกลางและภาคตะวันตกนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 35.5 ถึง 84.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทางด้านภาคตะวันออกนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ระดับฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 26.3 ถึง 74.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ส่วนทางด้านภาคใต้นะคะ เราจะเห็นว่าบรรยากาศของภาคใต้อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เพราะว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 10.7 ถึง 26.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าคุณผู้ชมดูโซนส่วนกลางนะคะ ภาคกลางคือตรงบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ เพราะว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 41.8 ถึง 90.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ และในส่วนของการวัดค่าปริมาณนะคะของฝุ่น PM 2.5 นะคะที่นำมาวัดค่าว่ามีผลกระทบอย่างไรและอยู่ในเกณฑ์อะไรนะคะ ก็คือใช้ค่ามาตรฐาน PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงจะต้องไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ และมีการคาดการณ์นะคะว่าในช่วง 1-2 วันนี้เนี่ยปริมาณฝุ่น PM 2.5 หรือว่าละอองฝุ่นค่ะจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะ